การลองที่จะช่วยให้คนเราและสิ่งต่างๆดีขึ้น ถึงตรงนี้ครับ อยากให้สงสัยครับ อยากให้ลองนึกอย่างจริงจังครับ เพราะว่าการที่เราเริ่มต้นจากการสงสัยและนึกอย่างจริงจังนี้นะครับ จะช่วยให้เราค้นพบคำตอบที่ที่สำคัญจริงๆ ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็ไม่ใช่นักพูดด้วย แต่การที่ตัวท่านนะครับ มานึกอย่างจริงจัง ค่อยๆนึก แบบใจเย็นๆในวิดีโอนี้ว่า แน่นอนครับ เราอยากพัฒนาตัวเราเอง สังคมนะครับ อยากให้ให้มีการพัฒนาอย่างเช่นประเทศไทยนะครับ อยากให้สังคมไทยพัฒนาในทุกๆด้าน เราอาจจะใช้เครื่องมือหลายอย่าง แต่ทุกท่านครับ การลองที่มีคุณภาพ จะช่วยให้คนเราและสิ่งต่างดีขึ้น ถ้าขอร้องได้นะครับ ผมอยากให้ญาตินะครับ ฟังวิดีโอนี้ให้จบ พอจบเสร็จแล้วนะครับ ลองไปใจเย็นๆ นึกอย่างจริงจังนะครับว่า กิจกรรมการงานที่มีคุณภาพ กิจกรรมการลองที่มีคุณภาพเนี่ย จะช่วยให้คนเราครับ ไปผ่านประสบการณ์ ไปเกิดการเรียนรู้ เป็นการพัฒนาความรู้ความสามารถ คุณสมบัติและสิ่งต่างๆ ผมอาจจะเรียกด้วยคำที่รู้ขึ้นกว่านั้นอีกก็คือ การไปเข้าถึง การไปสัมผัส การไปรับรู้ได้ถึงขุมพลัง คุณค่าและของดี ในตัวเราเอง ในกลุ่มคนที่มาร่วมกันลอง ในสิ่งต่างๆนะครับ นำทำให้สิ่งต่างๆเนี่ย มีการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกท่านครับ อยากให้ใจเย็นจริงนะครับ แล้วไปลองนึกด้วยตนเองว่า อืม มันมีคุณค่าจริงๆนะครับ นึกภาพครับ เพื่อให้เข้าใจนะครับ เราทยอยนึกกันไปทีละเรื่องนะครับ นึกภาพที่คนคนหนึ่งครับ อยากเป็นคนที่ร้องเพลงได้เพราะได้ดีได้เก่งนะครับ การที่เขาไปฝึกร้องเพลงเพลงเองเนี่ย บางครั้งเนี่ยอาจจะร้องได้ไม่ดีนะครับ อาจจะร้องได้ดีก็แล้วแต่คนนะครับ แต่การที่ไปฝึกกับครูที่เป็นมืออาชีพจริงๆนะครับ ครูคนนี้นะครับ ฝึกให้คนเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้องเพลงเพราะแสดงออกเต้นรำได้ดีนะครับ โอ้โห มันแตกต่างกันนะครับ นึกภาพครับ ที่ญาติๆนะครับ ได้ช่วยกรุณาบอกต่อวิดีโอนี้ไปนะครับ ผมชื่อดามธีรธรรมมานุษย์ครับ ผมไม่ใช่คนเก่ง แต่คนเก่งเนี่ยกระจายอยู่ทั่วไปหมด ในประเทศไทยของเรา ขอเพียงแค่นะครับ เราบอกวิดีโอนี้ไป แล้วคนเก่งเหล่านั้นครับ ได้มาใจเย็นๆลองนึกดูว่า การที่ออกแบบกิจกรรมการงานที่ดีนะครับ ที่มีคุณภาพนะครับ การลองที่ดีที่มีคุณภาพเนี่ย มาให้คนเราได้ลองนะครับ แล้วทำให้คนเราเข้าถึงคุณค่าของดีนะครับ สิ่งดีๆ พลังขับเคลื่อนในชีวิตที่ดีในตนเองนะครับ สามารถที่จะไปรวมทีมกันสร้างสรรค์สิ่งต่างได้ดีเนี่ย มันดีจริงๆนะ คนเหล่านั้นครับ สามารถที่จะไปเริ่มต้นในระบบการศึกษาตั้งแต่อนุบาลครับ เด็กอนุบาลเนี่ยเดินเข้ามาในโรงเรียนมีกิจกรรมที่มีคุณภาพจริงๆนะครับให้เด็กเนี่ยรักโรงเรียนรักตนเองรักครูนะครับอยากที่จะมาโรงเรียนอยากที่จะขยับร่างกายพร้อมๆกับการพัฒนาสมองพัฒนาระบบประสาทพัฒนาการเข้าสังคม เข้าถึงคุณค่าทั้งที่เป็น ทางโลกและเป็นทางธรรม ไม่ใช่แค่เด็กอนุบาลนะคือไล่ไปตามลำดับทุกท่านครับทั้งหมดครับมันคือการที่เราทดลอง เพื่อไปเข้าถึงการลองกิจกรรมการงานที่มีคุณภาพที่จะมอบให้กับ ลูกหลานนะครับที่เกิดมา ระดับที่มากไปกว่านั้นครับผมไม่ได้บอกว่าให้แค่เด็กๆนะครับแต่ผมกำลังพูดถึงว่าคนทุกคนครับ ที่เราบอกต่อวิดีโอนี้ไป จะลองแบบใดก็ได้นะครับ ซึ่งผมเองนะครับก็จะบอกอย่างชัดเจนในวิดีโอหมายเลข สิบเก้า และ ยี่สิบ นะครับตามลำดับชื่อวิดีโอก็ประมาณนี้แหละนะครับผมอยากให้ญาตินะครับไปลองก่อนนะครับ ให้ รู้ และแบบคิดอะไรออกแบบดีๆด้วยตนเองนะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับคนเราครับจะมีคนที่มีลักษณะของการ แย่งชิงกันนะครับ หวงแหนนะครับกอบโกยนะครับก็เป็นคนอีกจำพวกหนึ่ง แต่การที่เราบอกต่อวิดีโอนี้ไปเราบอกว่าคนเราครับสามารถที่จะแบ่งปัน รูปแบบของการลองรูปแบบของกิจกรรมการงานที่มีคุณภาพแก่กันได้ ทุกท่านครับคนที่ชอบแข่งแย่ง ก็จะมีคุณสมบัติข้อด้อยในการที่จะรวมตัวกัน ทุกท่านครับการที่เราบอกต่อวิดีโอนี้ไปครับ เปิดโอกาสให้กับคนที่มีแนวโน้มที่จะรักกันที่จะแบ่งปันกันคนเหล่านั้นครับมันไม่ใช่แค่การลองหรือกิจกรรมการงานซึ่งออกแบบจากตัวคนเดียวแต่เป็นการร่วมกันออกแบบ ร่วมกันเล่นร่วมกันพัฒนาให้เป็นการลองให้เป็นกิจกรรมการงานที่มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้น จะเกิดการแบ่งปันและแชร์กัน จะเกิดการที่คนเราครับหันหน้าเข้าหากัน หาจุดลงตัวแบบดีๆร่วมกัน พัฒนาจังหวะรูปแบบในการทำงานและใช้ชีวิตให้ดียิ่งขึ้นทุกท่านครับอยากให้ใจเย็นๆนะครับแล้วก็ ลองมาฟังวิดีโอนี้ซ้ำแล้วลองนึกต่อด้วยตนเองนะครับเพราะผมจะเฉลยแน่นอนครับผมไม่กักอยู่แล้วครับเป็นการลองที่กระชับมากๆนะครับตามหน้าจอนี่แหละนะครับผมก็ให้เห็นไว้เลยว่าเนี่ยผมจะ ชวนเรามาลองนะครับด้วยหลักการ เป็นเป็นอยู่สอง สองกลุ่มนะครับแต่ มันจะเป็นการลองที่ เมื่อลองแล้วเนี่ยจะเข้าถึงคุณค่าและสิ่งดีๆได้ง่ายนึกภาพครับ รัฐบาลอยากให้บ้านเมืองเจริญ ก็ไปออกแบบกิจกรรมการงานนะครับ มาไว้ในสื่อสังคมต่างๆนะครับให้ญาติได้ลองว่าอืมแบบนี้แหละมันดีจริงๆนะครับ ออกแบบพื้นที่แห่งหนึ่งนะครับให้คนเรามาฝึกนะครับเพื่อให้เกิดการเรียนรู้เกิดประสบการณ์นะครับออกแบบอาชีพดีๆกิจกรรมงานการงานดีๆเนี่ยมารองรับคนไทยโอ้โหประเทศไทยจะเจริญได้แค่ไหนกันครับนี่คือระดับต่างๆนะครับตั้งแต่โอ้โหคืออยากให้ญาตินะครับฟังฟังจบแล้วนึกจนรู้ชัดเจนเลยนะครับว่า การที่ลองแบบมีคุณภาพเนี่ยดีกว่าจริงๆ คนเราสามารถไปออกแบบระบบการศึกษา ให้มีการลองมีกิจกรรม ที่มีคุณภาพนะครับตามลำดับของแต่ละชั้นของแต่ละระดับนะครับของแต่ละวัยนะครับของคนที่จะศึกษานะครับ ในสังคมเรานะครับมีทั้งคนที่แบบแข่งแย่งกันและแบ่งปันกันแต่คนที่แบ่งปันกันเนี่ย ก็จะมารวมทีมกันได้ง่าย การมารวมทีมกันเนี่ยจะช่วยยกระดับนะครับให้กิจกรรมการงานมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น และการที่ออกแบบการลองกิจกรรมการงานคุณภาพนะครับกิจการดีๆมารองรับญาติชาวไทยในระดับที่เป็นสังคมใหญ่ในระดับที่เป็นรัฐบาลเนี่ย ก็จะให้ผลที่รวดเร็วมากๆในการช่วยพัฒนาคนพัฒนาสังคมและพัฒนาสิ่งต่างๆให้ดียิ่งขึ้น และของดีเหล่านั้นครับคุณค่าเหล่านั้นครับ มีอยู่ในตัวคนทุกคนนะครับอยู่ในตัวเราเองนั่นแหละอยู่ในตัวคนรอบข้างด้วยและมีอยู่ในสิ่งต่างๆมีเป็นกฎธรรมชาตินะครับที่ทำให้คนเราเนี่ย ค้นพบนะครับวิทยาการด้านต่างๆทำให้เกิดอีลอน มัสก์ขึ้นมานะครับทำให้เกิดคนร่ำรวย เกิดนักวิทยาศาสตร์เกิดผู้รู้นะครับเกิดศาสดาขึ้นมานะครับทั้งหมดครับเพราะคนเหล่านั้นไปเข้าถึงคุณค่าของดีในตนเอง ไปเข้าถึงคุณค่า และของดีของสิ่งต่างๆนะครับอ่ะวันนี้พูดตรงๆครับจะสี่ทุ่มอยู่แล้วนะครับผมต้องเปิดไฟ เปิดเปิดไฟจากมือถือช่วยนะครับ นี่ครับ ในการที่จะจะมาช่วยมาช่วยอัดนะครับอ่ะผมพอแล้วนะครับเพราะว่ามันดึกแล้วนะครับ ผมจะบอกต่อวิดีโอนี้ไปหลังจากนี้บ่อยๆตลอดนะครับผมขอกำลังใจนะครับในการที่ท่านนะครับจะบอกจะบอกต่อนะครับ อ่ะผมสารภาพง่ายๆเลยนะครับวิดีโอหมายเลขสิบเก้าเนี่ยผมจะยกตัวอย่างนะครับของคนที่ คือก็ใช้ชีวิตไปตามปกติแต่ในแบบที่ไม่ใช่เลวร้ายนะแต่เขาไปลองทำอะไรบางอย่างไปลองเล่นแบบเด็กๆนะครับจนกลายเป็นนักร้องที่ดีนะครับจนกลายเป็นคนที่อายุน้อยร้อยล้าน นะครับคือไม่ไม่ใช่ว่าไปลองแบบเคร่งเครียดนะครับจนกลายเป็นลิซ่าแบล็คพิงค์คริสเตียโนโรนัลโดนะครับเดวิดเบคแฮมนะครับ นึกถึงทุกวันนี้นะครับมีเด็กที่รักพ่อแม่ อยากจะแบบช่วยพ่อแม่แบบหาเงินเขาก็ไปมีอารมณ์ดีๆกับการร้องเพลงจนเป็นเด็กที่ทำเงินได้เยอะมากนะครับมีชื่อเสียงเป็นคนไทยนะครับอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าอ่ะ นึกถึงการลองของพุ่มพวงดวงจันทร์ก็ได้นะครับผมไม่ได้พูดถึงแค่การร้องเพลงอย่างเดียวนะครับผมพูดว่าชีวิตของเราเองครับเราใช้ชีวิตไปตามปกติ แต่เราจะจ่ายเวลาให้กับการลองอะไรที่มันจะยกระดับไปเรื่อยจนวันหนึ่งครับมันจะกลายเป็น เป็นความสามารถของเราซึ่งยกระดับขึ้นมาจนไปถึงจุดที่มันขายได้ จากนั้นครับผมเองนะครับสามารถที่จะ มีฉากชีวิตอยู่แค่สองฉากตามตามหน้าจอนี้นะครับก็คือ ผมจะใช้ชีวิตไปตามปกติจะไม่มีปัญหาจะให้อภัย สิ่งต่างๆได้ง่ายมาก แต่ ผมทำอยู่แค่สองอย่าง ให้เพิ่มความโดดเด่นให้เพิ่มความเข้มข้นขึ้นมาทีละนิดโดยการผมก็ทำงานไปตามปกติมีการให้อภัยคนอื่นได้ง่ายขึ้นมีการที่ ใจเราสบายได้ง่ายขึ้น แต่ เมื่อมีเวลาว่างเมื่อมีโอกาสก็จะนึกถึงและไปทำอยู่แค่สองรูปแบบและสองรูปแบบนั้นก็จะหมุนวนมาทำให้ชีวิตของผมเนี่ย ค่อยๆดีขึ้นเป็นการลดปัญหาเป็นการเพิ่มพูนสิ่งดีๆนะครับคือผมขอร้องนะครับว่าช่วยผมแบบแนะนำบอกต่อวิดีโอนี้หน่อย กดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามหน่อยนะครับผมก็จะขออนุญาตนะครับอย่าว่าผมบ้าเลยนะครับกับคนที่ผมบอกต่อวิดีโอหมายเลขสิบแปดนี้ ไปบ่อยๆตลอดคือถ้ายอดในการบอกต่อ ดีดีมากๆนะครับยอดในการกดไลค์กดแชร์ดีมากๆเนี่ยก็จะเป็นกำลังใจให้ผมไม่แน่นะครับอาจจะแบบ มีผู้ใหญ่ใจดีมาบอกว่าดามมา คือวันนี้นะครับกว่าที่ผมจะได้อัดวิดีโอเนี่ยผมกลับมาถึงบ้านจากการทำงานเนี่ย เกือบสามทุ่มนะครับผมก็รีบมาดูแลความสะอาดห้องนอน อาบน้ำแล้วมาอัดวิดีโอเลยนะครับไม่แน่นะครับผมอาจจะหลุดพ้นจากงานที่ตรากตรำในห้วงนี้นะครับผมเองก็ คือยิ่งทำงานหนักผมก็ยิ่ง มาหาทางออกให้กับตนเองและสังคมพูดง่ายๆแล้วกันนะครับ คือนึกภาพคนที่ต้องทำงานตั้งแต่เช้า จรดเย็นแล้วได้เงินเนี่ยแบบก็พอเลี้ยงชีพอะแหละนะครับแต่ การที่เราทำงานประกอบปัญญา การที่เรามารวมพลังปัญญาเข้าด้วยกัน มันจะช่วยให้สิ่งต่างๆเนี่ยดีได้ง่ายกว่า ผมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคน มาลอง แบบผมนะครับ แต่ผมบอกว่าช่วยบอกต่อ การลองประมาณนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมเป็นการจุดประกายให้ญาติทั่วไทยครับ ได้ลองคิดเองครับแล้วผมจะเฉลยไปตามลำดับ ในวิดีโอหมายเลขสิบเก้าและยี่สิบนะครับแต่วันนี้มันดึกมากแล้วนะครับผมไปนอนดีกว่าผมไม่อัดหมายเลขสิบเก้าและยี่สิบ ต่อนะครับแต่ผมจะขอว่า ช่วยนะครับ กดไลค์กดแชร์บอกต่อแนะนำหรือกดติดตามให้ผมเยอะๆหน่อย ลงความเห็นไว้ในวิดีโอหมายเลขสิบแปดนี้ด้วยก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอะพูดตรงๆง่ายๆแค่นั้นแหละนะครับแล้วก็เผื่อมันแบบโชคดีจริงๆนะครับ ที่แบบผม คือมีคนที่มาช่วยผมทำวิดีโอได้ดีกว่านี้นะครับผมมีโอกาสได้มีเวลาทำวิดีโอแบบดีๆนะครับคือสมองผมในการคิดวิดีโอดีๆผมก็คิดได้ระดับหนึ่งแต่ผมก็ตัดต่อทำไอ้สิ่งที่มันเร้าใจได้ไม่ดีแต่ถ้ามีทีมงานที่ดีมาผสมผสาน ความรู้ความสามารถความถนัดที่แตกต่างกันจนกลายมาเป็นผลงานวิดีโอดีๆเพื่อสังคมซึ่งสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นได้คืออะไรครับ ญาติช่วยบอกต่อช่วยกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็บอกต่อกันไปให้วิดีโอนี้นะครับ มียอดคนดูแบบ ขึ้นเร็วมากๆนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมไม่จำเป็นต้องเก่งครับแค่ไปถึงญาติคนไทยซึ่ง อาจจะเก่งกว่าผมเยอะมากๆแล้วไม่ใช่แค่คนเดียวที่เก่งแต่เป็นการมารวมตัวกันออกแบบการลองออกแบบกิจกรรมออกแบบกิจการรูปแบบตัวอย่างกิจกรรมการงานดีๆออกแบบพื้นที่ดีๆครับให้คนเรามาผ่านจนเกิดประสบการณ์เกิดคุณสมบัติเกิดการเรียนรู้เกิดการเข้าถึงเกิดพลังขับเคลื่อนเกิดเกิดกำลังใจอะนะครับในการมีชีวิตแล้วมันเกิดการกระจายไปมันเหมือนกับร้านสะดวกซื้อซึ่งกระจายไปทั่วประเทศไทยแล้วทุกวันนี้นะครับแต่การที่มีพื้นที่ดีๆแบบนั้นแล้วเกิดการพัฒนาคนแล้วคนเราเนี่ยมาพัฒนาตนเองมาพัฒนาคุณค่าต่างๆนะครับมาเข้าถึงคุณค่าต่างๆมาแปลงแสงอาทิตย์เนี่ยให้เป็นทรัพย์กันทั่วไทยนะครับประเทศไทยก็จะดีมากๆมาสร้างระบบ การจัดการต่างๆให้แผ่นดินไทยเนี่ยเป็นคล้ายๆแผ่นดินสวรรค์เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงภูมิปัญญา แล้วมีคนมาเที่ยวอย่างมาก เม็ดเงินต่างๆไหลเข้ามามีการพัฒนาการลงมือทำฝีมือเครื่องมือระบบบรรยากาศ ทั่วบ้านเมืองไทย ให้เกิดสิ่งต่างๆเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับคนเราเนี่ยรู้จักที่จะ ชมจะเชียร์กัน ส่งเสริมกันเสริมแรงกันสร้างบรรยากาศที่ดีในการเรียนรู้ ในการทำงานในการใช้ชีวิตในการ สัมผัสรสชาติของชีวิตรูปแบบต่างๆนะครับคือผมพูดเนี่ยก็ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับขอความกรุณาครับ การที่บอกต่อการที่แนะนำการที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับแสดงความคิดเห็นครับ มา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 แสดงความคิดเห็นร่วมกันแล้วก็มาตอบร่วมกันนะครับว่าโอ้โห คือสิ่งที่ท่านไปลองมาแล้วท่านรู้สึกว่าอืม จุดนี้แหละนะครับ การลองที่มีคุณภาพนี่แหละทุกคนสามารถไปออกแบบมาลองเองได้ จะทำเป็นแบบมืออาชีพก็ได้จะทำเป็นแบบคนมาร่วมด้วยช่วยกันก็ได้จะแทรกเข้าไปในระบบการศึกษาก็ได้ จะเป็นรัฐบาลหรือสังคมใหญ่เนี่ยมาออกแบบกิจกรรมการงานหรือการลองดีๆเนี่ยมาลองรับคนมาเผยแพร่ สู่ผู้คนก็ได้โอ้โหทุกท่านครับ มาลองตอบด้วยกันครับก็ ต่อไปผมจะไม่อายแล้วนะครับในการที่จะ กดส่งต่อบอกต่อแนะนำขอร้อง ให้วิดีโอนี้และวิดีโอต่อๆไปครับ เป็น เขาเรียกอะไรนะครับมันเหมือนกับ เรามาช่วยกันนะครับเรามาช่วยกันเข้าถึง นะครับเรามาช่วยกันเข้าใจ เรามาช่วยกัน ประดิษฐ์คิดค้นสร้างสรรค์ ไม่ใช่บอกว่าผมต้องอวดเก่งอยู่คนเดียวนะครับแต่มันเป็นการที่เราไปทำงานด้วยความเข้าใจมีการพัฒนาการทำงานต่อเนื่องแล้วเราได้รับผลของมันนะครับแต่ผลของมันไม่ใช่แค่ผลงานแต่มันคือผลของการใช้ชีวิตในทุกรูปแบบ ตามแต่ที่เราจะไปออกแบบเพื่อให้เราได้สัมผัสชีวิตที่ดีและลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปตามลำดับด้วยตัวเราเองในวันที่เด็กหญิงพุ่มพวงดวงจันทร์ นักร้องลูกทุ่งซึ่งแบบ เสียงทองแล้วก็แบบร้องเพลงได้ได้เข้าถึงจิตใจของผู้คนมากๆในวันแรกที่เธอไปสัมผัสการอยากจะร้องเพลงผมว่าเธอร้องเพลงได้ไม่เก่งมากหรอก แต่การแสดงออกบ่อยๆจะเข้าถึงลึกซึ้งยิ่งขึ้นในเพลงนั้นๆนะครับ เด็กหญิงลิซ่าแบล็คพิงก์ก็เช่นเดียวกัน นะครับทุกคนครับสามารถไปลึกซึ้งในชีวิต ด้วยแค่อะไรครับเราก็ใช้ชีวิตไปตามปกติแต่แต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เลวมากนะครับก็มีดีบ้างเลวบ้างไปตามปกติแต่การที่เราไปจ่ายเวลาให้กับการใส่ใจลองอะไรบางอย่างแล้วมันจะงอกงามขึ้นมานะครับแล้วผมก็จะบอกจุดที่ผมค้นพบแล้วแค่สองจุดสองกลุ่มแค่นั้นเองนะครับ แต่ ที่เหนือกว่านั้นก็คือ ตัวท่านเอง มีดี นะครับ คนทั่วไทยมีดีหลายคนมีดีมากในฝั่งที่มีการแย่งชิงเอาเปรียบกันมีชั้นเชิง ทำร้ายกันได้ ก็มีแต่ฝั่งที่อยากทำบุญ รักกันมีใจที่ดีต่อกันผมว่ามีมากนะครับ การที่บอกต่อวิดีโอนี้ไปนะครับจะเปิดโอกาสให้คนที่เป็นลักษณะแบบนี้แบบที่แบ่งปันกันรักกันพร้อมที่จะร่วมมือร่วมใจกันเนี่ย ได้มาร่วมมือร่วมใจกัน ออกแบบการลองดีๆออกแบบกิจกรรมดีๆมาสานต่อนะครับไม่ใช่กิจกรรมดีๆแค่อย่างเดียวนะแต่เป็นกิจกรรมดีๆที่สานต่อกันเป็นกลุ่มกิจกรรมดีๆที่ทำให้คนเรานะครับ เข้าถึงคุณค่าของดีเข้าถึงคุณสมบัติดีๆในตนเองทุกท่านครับ อยากให้มองไปที่รางวัล มองไปที่มันคุ้มค่ากว่าที่เราจะ ไม่บอกต่อวิดีโอนี้ที่เราจะทำอะไรแค่คนเดียวนะครับมันคุ้มค่ากว่าในการที่ เราคุยกันวันแรกเราจะไม่เข้าใจหรอกแต่การที่เราลอง มาคุยกันพร้อมรับฟังกัน ไปบ่อยๆสักพักสักพักนะครับเราจะปรับความเข้าใจ เข้าหากันได้ไม่ยากนักนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ มันเหนือกว่านั้นก็คือการที่เราครับ มาร่วมคุยกันจากนั้นเราไปออกแบบไปทำอะไรสักอย่างร่วมกันนะครับ ไปเรียนรู้ฝึกสร้างไปอยู่เล่นเสพไปพัฒนากิจกรรมการงานไปพัฒนา ฝีมือเครื่องมือระบบบรรยากาศร่วมกันจะทำให้เกิดการที่ถูกคอและเข้าขา การที่เราซื่อตรงจริงใจต่อกัน เรามาร่วมทำอะไรบางอย่างด้วยกันปรับตัวเข้าหากันบ่อยๆมันจะนำไปสู่การเข้าอกเข้าใจกันถูกคอกันเข้าขากันจริงใจซึ้งใจกันยิ่งยิ่งขึ้นนึกภาพชีวิตของตัวท่านเอง ชีวิตของญาติทั่วไทยนะครับ ที่จะมีโอกาสได้ไปสัมผัส สภาพชีวิตประมาณนั้นนะครับก็ ขอความกรุณาครับ ได้โปรดนะครับมอบโอกาสในการลองแบบนี้ในการพิสูจน์ การผ่านกิจกรรมการงานหรือการลองที่มีคุณภาพนี้ให้ญาติได้เลือกนะครับ ได้เลือก จะเป็นรูปแบบไหนก็แล้วแต่จะเป็นระดับที่ออกแบบเองจะเป็นระดับระดับที่แทรกเข้าไปในระบบการศึกษานะครับจะเป็นการทำแบบมืออาชีพจะเป็นลักษณะที่เป็นสังคมใหญ่เป็นรัฐบาลนะครับ ก็ ทำได้หมดนะครับก็ทั้งหมดจะเกิดขึ้นนะครับ บอกต่อแนะนำนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ แล้วคอมเมนต์นะครับเพื่อให้วิดีโอนี้เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาให้ญาติได้สัมผัสนะครับอ่ะพูดง่ายๆนะครับผลประโยชน์ที่ผมจะได้รับก็คือยอดไลค์ยอดแชร์ไม่แน่ผมอาจจะกลายเป็นไอ้คนที่ได้รับเงินจาก YouTube มันก็แค่นั้นเองนะครับมีคนที่ ไปลงโซเชียลหลายอย่างเพื่อให้ได้รับการบริจาคนะครับแต่เนี่ยอ่ะพูดตรงๆแล้วกันนะผมไม่เอาก็ได้นะครับเงินเหล่านั้นนะครับแต่ ด้วยความจริงใจนะครับ ทั้งหมดครับผมไม่ได้หวัง เงินนะครับแต่ผมหวังพึ่งพาจากการที่ญาติทั่วไทยครับ เข้าถึงคุณค่าของดีในตนเองและนำคุณค่าของดีเหล่านั้นมา ประสานกัน มาสอดคล้องกันแล้วญาติจะเป็นคนบอกเองบอกเองนะครับเป็นคนที่บอกเอง ว่าคนเราจะไปเข้าถึงคุณค่าคนเราจะมาสานกัน สานคุณค่านะครับหลอมรวมจนมันเป็นคุณค่าที่แบบงอกงามกระจายอยู่ในหมู่พวกเราเนี่ยคุณค่าของดีพลังดีนะครับ คุณงามความดีต่างๆเนี่ย นั่นก็คือการออกแบบและพัฒนาการลองกิจกรรมการงานคุณภาพคนเราเนี่ย มันมีคนนะครับอ่ะผมเคยเจอแล้วกันนะครับคนที่ใครก็ด่าแต่พอเขาเปลี่ยนงานนะครับงานที่เขาได้ทำอยู่ตลอดนะครับเขาเปลี่ยนสังคม คนที่เขาไปผ่านกิจกรรมการงานเนี่ยกิจกรรมการงานนั้นแหละที่สร้างและพัฒนาคน จากคนเดิมซึ่งคนอื่นว่าไม่ดีนะครับเขากลายเป็นคนที่หยิบจับงานได้ กิจกรรมการงานสร้างคนนะครับแปลว่าอะไรครับ คนอยากพัฒนาตนเองนะครับแค่นึกเนี่ยอาจจะไม่ได้แต่ถ้าพาตนเองไปผ่านการลองไปผ่านกิจกรรมไปผ่านการงานหรือกิจการที่มีคุณภาพนะครับคนเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับนี่คือคำตอบซึ่งอยากจะให้ใจเย็นค่อยๆนึก แล้วตอบเองจนเกิดพลังเพียงพอที่จะ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ คอมเมนต์และตอบกันเองได้เลยนะครับ แล้วก็ ไปไปลองต่อ ไปแบบไปเลือกอะไรบางอย่างต่อด้วยตัวท่านเอง หลังจากนี้นะครับ ด้วยความรักจริงๆนะครับ คือคือคือรักอะถามว่าผมเป็นคนที่รักคนอื่นมากมายไหมทุกท่านครับ เวลาที่เรามองใครสักคน เรามองเห็นข้อแย่ของเขา เรามองเขาแบบด้อยค่า เรามองเขาว่าเขาเป็นคนไม่ดี เรามองเขาด้วยความเกลียดรู้สึกเกลียด มันเป็นยังไงครับ แต่การที่เรามองปุ๊บเนี่ย แน่นอนเราก็เห็นแหละ สิ่งที่ไม่ดี เราก็เห็นแหละว่าเขาเคยทำไม่ดี เคยว่าเราบ้า เราต้อง เราอะไรแค่ไหน ก็เป็นเรื่องปกติครับ แต่การที่เราปันใจไปรัก แล้วพยายามมอง คือไอ้ด้านที่มันเสียตอนนั้นน่ะเขาก็ไม่ทำร้ายเราหรอกนะครับ เรามองด้วยความรักเนี่ย สิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นมากกว่านะครับ การที่เรารู้สึกรัก และการที่เราแสดงออกด้วยความรักนะครับ ผมขอแสดงออกด้วยความรักนะครับ กับคนที่อยู่ตรงหน้า แล้วก็ขอสื่อความรัก ไปถึงญาติทุกคน ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนดีที่รักคนอื่นหรอกนะครับ แต่เวลาที่รักผมมีความสุข ผมมีพลังในการขับเคลื่อนและสร้างสรรค์สิ่งดีๆมากกว่า เวลาที่ผมรักรู้สึกดีนะครับ มันเหมือนกับเปิดช่องรับคลื่นดีๆ รับพลังดีๆ มาจากทุกสารทิศแล้วกันนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าแค่มีคนอีกหนึ่งคน สองคน สามคน ห้าคน สิบคน ทยอยมาฝึกรักนะครับ ลดความเกลียดสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ย มุมมองที่มันไม่ดี การจ้องจะแก้แค้นกันนะครับ จ้องจะด้อยค่ากันเนี่ย ลดลงไปนะครับ โอ้โห พลังคุณงามความดีจะเกิดขึ้นทั่วประเทศไทย นี่แหละนะครับ ที่ทุกท่านนะครับ จะใจเย็นฟังวิดีโอนี้ซ้ำนะครับ แล้วกรุณาไปบอกต่อ เมื่อท่านเห็นว่า อืม มันน่าบอกต่อ น่าจะกดไลค์ น่าจะกดแชร์ น่าจะกดติดตามนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมจะต้องเป็นขึ้นยูทูบเบอร์หรอกนะครับ แค่นะครับ ญาติเนี่ยทยอยเจาะเข้าไปนะครับ โอ้โห ในวันที่เด็กหญิงลิซ่าแบ็คพิงค์ยังไม่ได้มีมีศูนย์ฝึกหัดจากเกาหลีมามาคัดตัวนะครับ แล้วได้ไปอยู่นะครับ พลังชีวิตความเฉิดฉาย ผมว่ายังไม่ถึงขั้นลิซ่าแบล็คพิงค์ทุกวันนี้นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าพลังคุณค่าและสิ่งดีๆ ในตัวคนทุกคนครับ สามารถเฉิดฉายได้นะครับ แต่สิ่งที่จะช่วยให้เฉิดฉายก็คือการบ่มเพาะนะครับ การไปสัมผัสนะครับ การไปซึมซับอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ จากประสบการณ์จากการเรียนรู้จากการลองนะครับ จากกิจกรรม จากการงาน จากกิจการดีๆ ซึ่งทั้งหมดครับ คนเราสามารถสร้างขึ้นมาให้ให้ตนเองได้ ให้แก่กันได้ สามารถร่วมสร้างขึ้นมาให้ตนเองและแก่กันได้ สามารถร่วมสร้างขึ้นมาในระดับ ประเทศในระดับรัฐบาลในระดับสังคมใหญ่ในระดับโลกในระดับกลุ่มกลุ่มโลกกลุ่มกลุ่มประเทศนะครับในโลกใบนี้ได้นะครับเรามีเกมสงครามนะครับเรามีเกมการเมืองแบบที่บางครั้งไม่ได้สร้างสรรค์นักเรามีเกมธุรกิจแบบทุนกินรวบแบบเอาเปรียบอะนะครับแต่แต่ผมก็ไม่ได้ว่านะมันใครก็อยากได้เงินนะครับแต่ ในเมื่อมันมีตัวเลือกที่ดีกว่าแล้วเราสามารถมอบตัวเลือกที่ดีกว่านี้ด้วยการบอกต่อด้วยปากของเราเองด้วยการกดส่งต่อในช่องทางต่างๆเท่าที่ท่านจะกดส่งต่อได้ด้วยการที่ตัวท่านนะครับไปกดที่เครื่องหมายไลค์ ไปกดที่การแชร์ไปกดที่การติดตามไปออกความเห็นไปตอบความเห็นนะครับในวิดีโอหมายเลขสิบแปดนี้แหละนะครับมันดึกแล้วนะครับพอแค่นี้นะครับก็ ก็อยากให้ท่านนะครับไป เข้าถึงการที่ท่านจะไปแสดงออกในทางที่มันจะแบบ ทำให้ข่าวสารนี้ไปถึงญาติทั่วไทยได้ภายในเร็ววัน นะครับขอบพระคุณด้วยความรักด้วยความจริงใจนั่นแหละนะครับก็คือรักนั่นแหละนะครับจริงใจครับพลังความรักเมื่อก่อตัวขึ้นมาในตัวเราแล้วเราจะสัมผัสได้เองพลังความเกลียดพลังการที่เราไม่อาจไว้วางใจใครไม่อาจไม่อาจเชื่อมั่น นะครับเมื่อก่อตัวขึ้นมาแล้ว คนที่ก่อตัวก็จะสัมผัส มันได้เอง นะครับแล้วมันเหมือนเส้นผมบางภูเขาเนี่ยมันง่ายๆแค่นี้เอง นะครับก็โอ้ ทั้งหมดครับอยากให้ท่านไปคิดนะครับอาจจะถึงขั้นแบบอะไรนะไปฟังซ้ำฟังบ่อยๆไปนึกไปจดอะไรออกมานะครับ จนรู้สึกด้วยตนเองไปลองรัก ไปลองไว้วางใจนะครับไปลองเห็นสิ่งดีๆไปลองชมไปลองเห็นข้อดีไปลองเชียร์คนอื่นคนที่ด้อยค่าคนอื่นคนที่กอดความแค้นเอาไว้คนที่แบบเก็บงำงำซ่อนเร้นนะครับคนที่คิดว่าตัวเองแบบเอ้ยเราสามารถโกหกคนได้เพื่อผลประโยชน์แล้วก็แบบบางคนแอบอ้างถือคุณธรรมอะไรพวกนี้นะครับก็ มีสารพัดแต่ผมไม่ได้ว่านะครับแต่มันมีช่องทางมีตัวเลือกที่ง่ายกว่าเหมือนเส้นผมบางภูเขาเราแค่เปลี่ยนมัน นะครับแล้วคุณค่าความมหัศจรรย์สิ่งดีๆอะไรก็แล้วแต่ทั้งปวงอ่ะ ก็จะสัมผัสแล้วก็ ชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้นนะครับก็ให้สรุปเองแล้วกันนะครับให้ไปสัมผัสได้ด้วยตนเองขออะไรที่ขอไปก็ยืนยันขอตามนั้นครับ หวังพึ่งพาการเข้าถึง สิ่งดีๆของญาติทั่วไทย ได้โปรด มอบข่าวสารนี้ให้กับญาติทั่วไทยนะครับน้องดามธีรธรรมมานุษย์นะครับก็ จะ พยายามอัดวิดีโอต่อไปให้เร็วที่สุดนะครับแค่นั้นเองแต่วันนี้มันดึกมากแล้วพอแล้วครับขอบคุณครับ